หลายคนอาจจะดีใจบอกสมควรแล้วที่ศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบหก กปปส.และส่งตัวแปดแกนนำไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพรอคำสั่งศาลอุทธรณ์พิจารณาประกันตัวแต่หลายคนก็เสียใจและแสดงความชื่นชมในความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของบรรดาแกนนำเหล่านั้นที่ยืนหยัดในการต่อสู้เคารพในกระบวนการน้อมรับในคำตัดสินของศาลอย่างสง่างามไม่หลบหนีหรือวิพากษ์วิจารณ์โจมตีศาลเหมือนบางคนบางกลุ่มกำลังกระทำเมื่อตนเองหรือพวกพ้องเสียประโยชน์และไม่ได้ดั่งใจจุดเริ่มต้นของกปปส.หรือคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่มีกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเลขาธิการและมีสาธิตวงศ์หนองเตยวิทยาแก้วภารไดยอิสระสมชัยถาวรเสนเนียมพุทธิพงษ์ปุณกันชุมพลจุนใสณัฐพลทีพสุวรรณและสุวิทย์ทองประเสริฐเป็นแกนนำระดับหัวแถวและเรียกม็อบคนดีนั้นเริ่มต้นขึ้นณสถานีรถไฟสามเสนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อต่อต้านพรกนิรโทษกรรมสุดซอยขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรชุมนุมยืดเยื้อข้ามปีตั้งเจ็ดเวทีชัตดาวน์กรุงเทพยึดสถานที่ราชการมีประชาชนเข้าร่วมนับแสนตลอดจนขัดขวางการจัดการเลือกตั้งเพราะหวังปฏิรูปก่อนจนถูกรัฐบาลรักษาการในขณะนั้นดำเนินคดีในข้อหาต่างๆทั้งชุมนุมมั่วสุมกบฏล้มล้างการปกครองก่อการร้ายรวมทั้งล้มการเลือกตั้งกระทั่งสิ้นสุดการชุมนุมด้วยเหตุการณ์ยึดอำนาจของคสช.ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แกนนำทั้งหมดก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อสู้ตามขั้นตอนของกฎหมายแม้ขณะบางคนจะได้ตำแหน่งเข้าช่วยงานของคสช.ในห้วงเวลาก่อนการเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้งไปทำงานพรรคการเมืองให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัยได้ตำแหน่งเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีถึงสามคนแต่ท้ายที่สุดคดีของกปปส.ก็จบลงด้วยคำตัดสินจำคุกไม่ต่างจากหลายๆม็อบก่อนหน้านี้ที่แกนนำพาเหรดกันเข้าคุกด้วยข้อหาที่ต่างกรรมต่างวาระกันนั่นเองดังนั้นจากบทสรุปเบื้องต้นคดีกปปส.เป็นเครื่องหมายบ่งบอกได้อย่างชัดเจนกระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นที่พึ่งเป็นที่หวังของประชาชนได้เสมอเพราะแม้จะเป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นพวกพ้องของใครหรือถูกยกเป็นตำนานต้นทางของการมีอำนาจของใครแต่เมื่อทำผิดมาก่อนก็ต้องรับผลของการกระทำนั้นๆตามกระบวนการอย่างเท่าเทียมกันและจากบทสรุปขั้นต้นของกปปส.นี้อาจเป็นข้อคิดเตือนสติหลายๆคนที่กำลังร่วมม็อบหรือจะทำม็อบว่าท้ายที่สุดแล้วอาจจะต้องมีจุดจบที่ไม่แตกต่างกันนั่นเอง